สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะพามาล้างบ่อหอยอีกแล้วค่ะ ถ่ายน้ำนะคะเพื่อนๆ เราจะมาถ่ายน้ำนะคะ เราจะล้างออกรองให้สะอาดค่ะเพื่อนๆ กระป๋องก่อนจ้ะ โอ้ย เหนื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ คุณแม่จะพาไปดูหอยจ้ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ หอยคุณแม่นะคะ นี่เลยค่ะ ใส่น้ำให้ใหม่นะคะเพื่อนๆใส่น้ำให้เขาใหม่ค่ะ ถ่ายรองออกรองนี้คุณแม่เลี้ยงปลากัดสวยงามแล้วนะคะกำลังออกไข่เลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ เฮ้ย คุณแม่ก็เหนื่อยเหลือเกิน คุณแม่ยังไม่หายเหนื่อยนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ โอ้ยไลฟ์สดก็ไม่ได้ เราก็มาถ่ายน้ำหอยกันนะคะ ค่ะ ถ่ายน้ำให้สะอาดแล้วนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนน้ำให้เขาอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาผักบุ้งอันเดิมใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวผักบุ้งอันเดิมใส่ลงไปฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็จะถ่ายแต่ต้นไม้กับหอยนี่แหละค่ะให้เพื่อนๆดู มีแต่ต้นไม้นะคะเพื่อนๆเขียวไปหมดเลยนะคะ นี่เลย ต้นไม้นำโชคของคุณแม่นะคะเพื่อนๆเศรษฐีวินสันก็เยอะมากเดี๋ยวพอปลูกบ้านเสร็จปลูกบ้านใหม่เสร็จจะเอาเศรษฐีวินสันไปตั้งนะคะเพื่อนๆเศรษฐีวินสันเราเยอะมาก คุณแม่เพาะเศรษฐีวินสันไว้เยอะมากเลยนะคะโน่นค่ะ สวยๆ ถ้าไปอยู่ในร่มแล้วก็จะสวยน่าดูนะคะเพื่อนๆ มีแต่ไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูสิ หน้าบ้านทางนี้ด้วยจ้ะ นี่ไม้มงคลของเราค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆอืมมืดมืด ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆ นอนกันสบายเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะจ๊ะเมื่อกี้คุณแม่เปิดลองประกาศนะประกาศไข่เป็นฟองเต็มเลยค่ะ สงสัยจะได้ลูกเยอะมาก ขอจบคลิปนะคะบ๊ายบาย